โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Gemstones Gold เกมใหม่ล่าสัตว์ของค่าย pg น่าจะเก่าแล้วแหละผู้ชม <laughs> ปะไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยกันเลยจวด จริงๆไม่ใหม่หรอกมันใหม่มาสักพักนึงแล้ว ใหม่แล้วเก่าใครไม่รู้ อ่ะก่อนรับชมคลิปนะครับไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้ออันดับแรกขออนุญาตซื้อล้างหน้าเกลือกันแล้วกันจากปกติผมซื้อ bet ยี่สิบนะลองซื้อ bet สิบดูลดลงมานะครับแล้วดูอาการจ่ายของมันแล้วกันผู้ชมชอบก็จัดประหยัดทำไหม ถ้าจะไม่ผิดรอบที่แล้วเล่นไปน่าจะผิดหวังผู้ชม <laughs> แล้วมันก็น่าผิดหวังอยู่หรอกเออตัวที่มันควรจ่ายก็ไม่จ่ายแต่ผมชอบนะเวลามัน scatter เข้าพร้อมกันสองตัวใน free game อะชอบที่มันให้มาเพิ่มอีกห้าหมุนอะมันเพิ่มโอกาสที่เราจะเพิ่มตัวคูณแล้วก็เพิ่มโอกาสตัวจ่ายไปอีกผู้ชมถึงแม้แบบว่ามันจะไม่จ่ายก็เถอะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยได้เลยคืออะไรรู้ป่ะไอ้ ไอ้รถกระบะที่มันกระบะทองเนี่ยที่ทองทองเนี่ยเดี๋ยวเราดูเราดูเราดูผู้ชมกระบะสีทองทองอะที่มันตัวคูณเยอะๆอันนั้นไม่เคยได้ คือตั้งแต่เล่นมาจะจะทุนน้อยทุนหนาทุนเบ็ดทุนใหญ่ทุนบางทุนอะไรก็แล้วแต่ ไม่เคยได้นะครับเต็มที่ก็ได้สีม่วงอ่ะผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะเออเต็มที่น่าจะได้สีม่วง เนี่ยลูกเพ่โอ้แล้ว แล้วสีทองมึงไปไหนบอกกูถามจริงเถอะเพี้ยน โอ้ แล้วคูณสิบห้าก็ไม่ให้ด้วยนะโอเคก็ยังดีที่มันให้ไปคูณแปดอ่ะ ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับเลยอีกห้าหมุน ปั๊บไม่มีตัวจ่ายครับสี่หมุนลูกเพ่ ปั๊บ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  เดี๋ยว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  ไม่น่ามีตัวจ่าย จังหวะตัวอุ้ยปดับปดับอู้ปดับมาสวนยาปลาแปดตัวคู่แตก จบจบไปแล้วเลยครับ คนคืน ผมบอกแล้วซื้อยังไงก็คุ้มกว่า พันโลใหญ่นุ่งจะจืดแต่จอยครับอะไรตัวคือจะ มึงก็พูดอย่างมั่นใจว่ามึงได้ทุนคืนจัด กูซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้แต่ปั๊บจะบอกแต่ละโพดาปัสสุยาปราแปดเป็นตัวจัดตบอ แล้วก็จบจิกจบ จบไปดิจบไปดิ กำไร กำไรสามสิบเจ็ดบาท โอ้ มันก็ยังดีกว่าขาดทุนแล้ววะ เอา กำขี้ดีกว่ากำตด ดูดิซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบตัวดิดูจ้ะ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทโอ้ยกูเลยอยากชอบอ่ะไปอย่างน้อยก็ได้ลองแล้ววะใส่สักเบ็ดหกสิบไปแล้วกันผู้ชม แองไปก็ไม่ไหวเออ เฮ้ยกูเลยอยากชอบไปเพี้ยน เกมดีเกมดังอุ้ยหัวใจหาทางด้านมีตัวจ่ายต่อปะแล้วก็ไม่มีตัวจ่ายต่อครับทุกคุณไม่ทำงานแล้วนะประเด็น โอ้แต่ว่าสวยดีประจาน ส่งเกมดีมีใช้ไปกว่าคือแล้วก็หน้าทองมาสวยจากพลาแปดขออีกสักเบิ่มดิแล้วก็เขียวมาสวยจัดปลาชิกน้ำมือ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดน้ำมือตัวเดียวโอ้ ตัวเดียวอ่ะ โอ้กูเลยยังชอบเลยอ่ะ หกสิบแปดหมุนนะ ปั๊บข้าวหลามตัด เออแต่ว่าเกมนี้ตั้งแต่เล่นมาจำไม่ได้เว้ยผู้ชมว่าไหลนอกอ่ะ เดี๋ยวยังไม่เคยได้ big win ไหลนอกยังไม่เคยได้ยังไม่เห็นบรรยากาศ big win ไหลนอกเออยังไม่เห็นบรรยากาศ big win ไหลนอก ด้วยความที่เราไม่ค่อยหมุนมือด้วยแหละประเด็นนะอืมด้วยด้วยด้วยความที่ผมไม่ค่อยหมุนมือด้วยเกมนี้ผมแทบจะซื้อล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ สักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เนี่ยหมุนประมาณเนี้ยแปดสิบหมุนเออถ้าเข้า free game ยากไม่จ่ายอะไรจริงก็ผมก็เบรกถอยหนีไปเกมอื่นประมาณนั้นผู้ชม สี่สิบห้าหมุนนะปั๊บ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  อ๋อ เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What เอามึงหน้าเดิมปะเนี่ยจัด เอาพีจีมันเออเลยอะไรวะ เอาดิลูกเว้ยเอาดิเอาดิเนี่ยกูจะรอดูเนี่ยเอาดิมาดิเพียร แล้วก็ผ่านไป หมุนมือมึงไม่ work ไอ้เกมนี้มึงเหลี่ยมจริงอ่ะเออ เฮ้ย แต่มันชอบรอบล่าสุดที่เล่นเล่นทุนน้อยนะผู้ชมไม่ล่าสุดอะตอนไม่ใช่ไม่ใช่ใช้คำว่าล่าสุดใช้คำว่าตอนนั้นที่เล่นทุนน้อยอ่ะเป็นโคตรสะใจอ่ะเบ็ดบาทสะใจที่ผ่านคือมันจ่ายมาสี่ร้อยห้าร้อยเท่าอ่ะตอน แต่ก็ตั้งแต่นู้นมาก็ยังไม่ได้เคยเจอบรรยากาศแบบนั้นสักที สภาพเกมโอ้ลูกเว้ย เออเออโอ้ยอย่าตึงหลายจาน What แปดสิบ แปดสิบหมุนไม่เข้า free game กูถามจริงเถอะ อีกห้าสิบไม้ดิเนี่ยห้าสิบไม่เข้า free game ไปซื้อครับจบ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อ่า ไม่งั้นก็ม่วงตอบไปละ ม่วงตอบไปละเพี้ยน กูจับขอม่วงม่วงม่วงอีกตัวเดียวตัวเดียว แล้วก็ผ่านไปเว้ย ถ้ามึงไม่มาแล้วจาน ไม่ มึงไม่มาสักอย่าง เออ scatter ก็ไปลงอ่ะม่วงก็ไม่มาโอ้โหลงไปสามสิบสี่หมุนครับโอ้แต่แม่งหมุนมือแม่งตึงจริงว่ะ เออหมุนมือแม่งตึงจริงว่ะ มันสู้ซื้อไม่ได้ครับอาจารย์เอาจริง สู้แบบซื้อไม่ได้ พันห้าถึงไหม น่าจะได้ซื้อไม้ไม้สิบบาทท่านผู้ชม อืมเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าซื้อไม้พันห้าไม่น่าไหวนะ เออ ถ้ามันจ่ายมาช่วงไม้สองไม้แรกอ่ะมันดีเว้ยผู้ชมแต่ถ้าหลังจากนั้นคือถ้ามันไม่จ่ายอ่ะทำไงวะทำใจ เออ หน้าทองไหมโอ้โหตัวแผงเท่านั้นไม่มีตัวจ่าย มันมาจ่อรอหน้าปากทำแล้วลูกเพ่แล้วก็ไม่จ่ายละโอ้กูเลยอยากชอบ อือหัวใจมาน้ำเงินไม่ก็ม่วง ไม่มาสักจ้ะ โอ้ย พอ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  แต่แม่งไม่มีตังค์ซื้อป่ะ นี่อ่ะ ขอรับตัดไหม มึงลงตัวแพงจังดุดเอาเอาไปผู้ชม ไม่ไหวว่ะ ซื้อดีกว่าอย่างน้อยมันก็มีลุ้นกว่าหมุนมืออ่ะชอบก็จัดประหยัดทับมางี้ น่าจะได้หลายไม้อยู่เนี่ยห้าหกไม้อ่ะ อย่างน้อยมันจ่ายไม่แพงมากก็ มันก็ไม่ขาดทุนนะเออขอแค่ไม่ขาดทุนผู้ชมนะครับแล้วก็โอกาสที่มันจะจ่ายแบบเจ็ดแปดร้อยเท่ามีนะไม่ใช่ไม่มีนะก็สามเท่าเห็นบอเออสาวทับเก้าร้อยกว่าเท่านะตั้งแต่เล่นสาวทับมาน่าจะเป็นน่าจะเป็นสาวทับที่จ่ายแพงที่สุดแล้วแหละ ตั้งแต่เล่นมานะครับ ตั้งแต่เล่นมาแล้วไม่ไปได้ในซื้อด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบหมุนมือแล้วได้นะผู้ชม โอ้โหลงไปหกหมุนนะ ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่าย ห้าหมุนเดี๋ยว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  โอ้ชัดเจนครับเจ๋งเป็นเซ็ง อืม ไม่มีตัวจ่ายครับสี่หมุน ปั๊บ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 เออโพดามาเขียวแถวสองไม่ลงแถวสามเออ แล้วก็นั่นแหละดอกจิกสวนยาพาราแปดโอ้ตัวแพง จ่ายต่อสักหน่อยว่าไม่ม่วงก็แดงเนี่ยผู้ชม ทำไมมันชอบกักวะกูถามจริงเถอะเพี้ยน อืมไม่ลงสัก เมื่ออะไรก็ไม่เป็นใจกูถามจริงเถอะเอาโอ้ หมุนท้ายครับ ท่านเป็นไร
The earth hides its treasure, but not from
เอาแม่งโอเค มาแหละโอ้โหประมาณนี้แหละเจ็ดร้อยห้าสิบจ่ายแม่งร้อยกว่าบาท จวด ซื้อห้าไม้ลองดูนะครับไม้สี่ไม่จ่ายไม้ห้าออินจบจบไปแค่นั้นแหละอืม อย่าไปหาให้ความหวังอะไรมากเพี้ยน มีจะจ่ายต่อบอปั๊บ มันปกติมันจ่ายหน้านี้ป่ะอาจารย์ไม่มีนะไม่มีใช่ไหม ปวด
Let's dig up some treasure.
สิบบนลูกเว้ย ความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งของผมเด้อผู้ชมความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งของผมคือนี่ได้กระบะทองทองเนี่ยไม่รู้จะมีบุญวาสชาติมาหรือเปล่า ก็บาททองไม่เคยได้แล้ว แล้วมันก็ไม่ค่อยเข้ามาเฉียดด้วยนะจังหวะมาปั๊บอ่ะข้างบนไม่มีตัวจ่ายอะไรอู้ตัวแปด ทุกคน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  จบด้านหลังแรกเงินมาสวนยาปลาแปดปั๊บไม่มีตัวจ่ายครับ อย่างน้อยๆมีตัวคูณจบเจ้าไม่เราหรือ ไม้นี้ไม่ขาดทุน เท่าไหร่ ถึงพันปะวะ โอ้ แล้วแม่งถ้าคิดเป็นกำไร ไม้ถัดไปจะลำบากนะทีเนี้ย เออ พาโลใหญ่ดงใจจืดใจจอยครับ ยังอีก ยังจะขาดทุนอีกลูกเพ่ เออ เอออย่างน้อยน้ำเงินอะไรต่อครับดอกจิกมาไหมแล้วก็ดอกจิกโพดำคอมโบขอบใจส่วนยาพลาแปด เสียดายที่มันตัวจ่ายถูกไปหน่อยว่ะสองร้อยแปดสิบ ไม้นี้ก็ ไม่ขาดทุน แต่มันกำไรนิดหน่อยนี่ดิประเด็น โอ้กำไรเท่าไหร่เนี่ยจาน อ๋อกำไรสองร้อยห้าสิบครับ เออเอาดีแล้วมันก็ยังดีกว่าขาดทุนเลยอ่ะ คิดแค่นั้นพอและกระม่วงมาสวนกาพาราแปดเป็นตัวจัดต่อบอไม่มีตัวจ่ายครับตัวคูณไม่ทำงาน กระบะสีทองมึงก็ไม่เฉียดมาสักทีลูกเพ่ มันมีจริงปะเนี่ย
The earth hides its treasures well, but not from me.
เออ เฮ้ย มุนรักนักกุตองเนี่ย แล้วไม้ต่อไปมันก็คงลำบากแน่เลยว่ะจารย์ รอดู ขยับ bet ซื้อดูปะล่ะ bet สิบแล้วก็ไปยี่สิบเนี้ย bet ยี่สิบก็ไป bet สามสิบเนี้ย bet สามสิบไป bet สี่สิบอะไรเงี้ยอืมกูว่าน่าจะหมดตั้งแต่ยี่สิบแล้วแหละ อ่าหมดหมดไม้นี้เดี๋ยวลองลองเพิ่ม bet ซื้อดูแล้วกันผู้ชมครับ แต่ละ bet มันก็จ่ายไม่เท่ากันนะเออแต่ละ bet อะ bet นี้จ่ายหนักจ่ายแพงแต่ส่วนมากแต่ส่วนมากที่เคยเล่นมาที่จ่ายแพงจริงๆนะที่จ่ายแบบหนักๆจริงๆหลายเท่าจริงคือ bet ถูกนะผู้ชม bet สอง bet สาม bet ห้า bet สิบเออประมาณนี้ผู้ชมที่จ่ายแพงๆจริงๆนะที่เหลือเหรอครับ ไม่อยากพาก อืมนั่นแหละโพดำกับเขียวมาเขาบอกเจ้าสวยยาประแปดแล้วก็ไม่มีตัวจ่ายต่อครับไม่มีประโยชน์ครับ ตัวคูณไม่เข้า ฝันไปเถิดน้อง โอ้เดี๋ยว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 ร้อยสิบ ว่าแล้วไงจาน ฮะ
Earth hides its treasures well,
เป็นไหนปะเนี่ย ยังอยู่เล่มเลอยู่ปะล่ะ
but not from me.
ฮะ กูเลี้ยงชอบ เพิ่ม bet ซื้อครับ เพิ่ม bet ซื้อแล้วก็เพิ่มโอกาสในการจ่ายให้มากขึ้นผู้ชม จากพันเออจากเจ็ดร้อยห้าสิบก็เป็นพันห้าชอบก็จัดประหยัดทำไปงี้ เขามีแต่ซื้อจนกว่าจะเจ๊งมีกูคนเดียวนี่แหละซื้อจนกว่าจะอ้าวไม่ใช่ เขามีแต่ซื้อจนกว่าจะจ่ายเออมีผมคนเดียวผู้ชมซื้อจนกว่าจะเจ๊งกูเลยอยากชอบไม่ยอมรับชะตากรรมของตัวเองสักที รู้ว่ามันจะรู้ว่าชนะไม่ได้หรอกจ้าแต่กูก็ยังอยากสู้ต่อมันเออ ไปพันห้าครับ ต้นทุนแพงขึ้น นะ
Let's dig up some treasure.
สิ่งตอบแทนที่เราจะได้มามันก็ต้องแพงขึ้นเป็นธรรมดา อย่างน้อยๆ ถ้าพันหนึ่งไม่ได้เออถ้าพันห้าไม่ได้กูขอคืนสักห้าร้อยเนี่ยข้างล่างเนี่ยทุนสองพันหกเนี่ย มันก็ไปต่อได้อีกสองไม้ อืม ออินอยู่แล้วจานเพี้ยนไม่ต้องห่วง ขนาดกลางเดือนเนี่ยโอ้ย ได้ได้ได้เพิ่มมาอีกห้าตัว จบครับ คิดตังค์เงินแหละ สภาพอุ้ยไม่ตอบก็อุ้ยแต่ไง จบเจ้าไม่เล่าหรือม่วงไหลต่อครับแล้วก็ม่วงมาสวยงามพระรามแปดต่อในหน้าทองมาหน้าทองหน้าทองหน้าทองโอ้โห อีลูกเป้ มันขาดแค่ตัวเดียวอ่ะ โอ้ กูดีใจทำไมวะจ๊ะ กูยังไม่ได้ทุนคืนเลย แล้วไม่แตกในชอบเป็นนิสัยที่ประเภทว่าแตกในมาปั๊บมันจะว่าวซะส่วนมากนะผู้ชมเออ เห็นปะ โอ้ วิกฤตใจนงแล้ววะจ๊ะ <laughs> กูเลยอยากชอบเลยอ่ะโอ้ยชะตาชีวิตช่วงนี้ทำไมมันดูบันเทิงเลืองไส้เหลือเกินลูกเป้ เปลี่ยนหมุนนะนะ ดีดีดี ให้มันไปสักพันหนึ่งก็ได้ลูกเป้ เออมันก็เนี่ยสี่ท่าห้าร้อยเนี่ยทุนสองพันหกจะได้อีกสักสองไม้ พนม เออ โอ้เว้ยกระหักโพดบักทีด เจ้า ต่อมุนท้ายไปจ่ายตามสไตล์ pg ครับ เอา โอ้หักหน้ากูเลยเพี้ยนเอาเลยเอาให้สุดเพี้ยน ท่านเป็นไร
The earth hides its treasure, but not from me.
อุ้ย โอ้ จักจีหายจักจีหัวลูกเป้ ไปต่อ โย่
One more.
แล้วมันจะเข้าแตกในมาทำพระบาทอ่ะเพราะแสงเลเซอร์อะไรอ่ะเพี้ยน ถามสักทีดิ โอ้
Here we go.
เหนื่อยเหลือเกินว่ะจาน
Oh,
ไป
let's find some more gems.
ปับปับปับ กระบาดทองอ่ะ พอเห็นสักครั้งไปบุญตาแล้วกันเออคูณเจ็ดสิบคูณร้อยอย่างมันมีนะมันมีมันมีมันมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองสังเกตดูดีกว่า ว่ามัน ว่ามันเต็มที่ที่เคยเห็นมันเท่าไหร่ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคูณ คูณเจ็ดสิบที่เคยเห็นนะแต่ว่าปกติผมไม่ค่อยสังเกตครับผมจะสังเกตแค่รายการจ่ายเออสังเกตแค่รายการจ่ายลุ้นคือลุ้นว่าตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็จะลงมาเหลืออีกกี่ตัวจะลงผู้ชมส่วนมากไม่ค่อยโฟกัสกระบาดทองเท่าไหร่ผู้ชมถ้ามันไม่แตกมาให้นะก็ก็จะไม่สังเกตเลยนะซึ่งก็ไม่เคยมี <laughs> โอเคโอ้ดีนะดีที่มันยังเลือกตัวคูณแพงอยู่อีกสามหมุนลงไปโอเคเอาอีกนะอีกไม้หนึ่งครับ จ่ายไม่จ่ายไม่รู้อะจ่าย ไม่จ่ายมันก็แบนแค่นั้นแหละจบจบไปเพี้ยนโอ้โห ไม่จ่ายลงมาไม่มีตัวคูณแล้วจะเอาอะไรมาจ่ายวะกูถามจริงเถอะเออเออต่อขาผมม่วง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  ม่วงไม่ลงโพดำไม่มา เจริญเจริญแล้วพีจี ไม่พอ all in bet สามสิบด้วยนะเออแม่งกักว่ะ ไม่พอ all in bet สามสิบด้วยนะ ได้ไม่เป็นไร bet สามสิบไม่พอเนี่ยก็ใส่ bet ยี่สิบก็ได้ชอบก็จัดประหยัดทำไป กูใส่สุดอยู่แล้วเพี้ยน ไม่ต้องหวน เต็มที่แค่สามตัวนั่นแหละ
Got it. Let's dig up some treasure.
ไม่ได้คือไม้นั้นมันกำไรไปแล้วเท่าไหร่กี่กี่ร้อยเองแล้วก็ผมคิดว่ามันคิดไม้นั้นเป็นกำไรให้เราแล้วผู้ชมคือหลังจากนี้ที่ผมว่าลำบากก็ก็ตามภาพที่เห็นนะผู้ชมก็คือลำบากจริงๆนั่นแหละนะครับโอกาสที่มันจะฟื้นขึ้นมาอีกได้ น่าจะรอไปสักสองสามไม้ ซึ่งหมดแล้วนะครับ ถ้าลด bet ลงไปซื้อ bet เจ็ดสิบ bet ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยผู้ชมผู้ชมรู้ว่าแล้วมันจะไปจ่าย bet น้อยนะเชื่อไหมเออมันจะไปจ่าย bet น้อยทีเนี้ยอืม โอ้โหลูกพี่สามหมุนท้ายครับจ่ายมาเตะปากผมได้เลย ไม่หมายถึงจ่ายแบบจ่ายเลยนะเต็มที่ไม้เนี่ย ไม่จ่ายอยู่แล้วครับ เอาจริงเต็มที่ ยังไงก็ ไม่เท่าทุนแล้วก็ไม่กำไรด้วยอ่ะดิเอาดิถ้ากำไรสองหมุนท้ายเอาดิถ้าทำได้ ไม่ได้ดูถูกนะ คือทรงมันมาอย่างนี้แล้วผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
Oh my precious!
เริ่มเสียวเหลือเกินว่าจารย์คือมึงจะหักหน้ากูไว้ได้เลยจะไม่เปลี่ยน นั่นแหละน้ำเงินมาสวยยาประดาแปดหัวใจไหลต่อแล้วก็เขียว มาสวยใจประหลัด อธิบาย โอ้กูบอกว่ามันไม่จ่าย กูบอกทุกไม้ได้เลยไหมว่ามันไม่จ่าย โอ้ลูกพี่คือคิดจะหักหน้ามึงก็หักหน้ากูลงเฉยๆเนี่ยนะ พีจี โอ้ไม่เจอตัวกันข้ามที่แท้ถูกผู้ชมครับ อืม กูอยากชอบเลยอ่ะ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 อะไรเพชร เอาที่เธอสบายใจ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ ไม้นี้กำไรมาครับไม้นี้กำไรมาก็หมุนท้ายก็จบแล้วคูณห้าสิบ
The earth hides its treasures well,
ก็เอาเป็นว่า หนีดีกว่านะ ครับตรงเกมผมว่าจ่ายมันมันจ่ายไม่ได้แพงมากหรอกซื้อไปพันห้าจ่ายมาสามพันห้าก็เท่าไหร่
but not from me.
กำไรสองพันครับก็กำไรไม้นี้นะเออแต่ว่าขาดทุนไปอีกหกพันจบ แค่นั้นแหละนะครับโอ้ต้องได้หนีแล้วกันผู้ชมนะครับหนีไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเออถ้ามันจะเหลี่ยมขนาดนี้ท่านผู้ชมซื้อไปหลายไม้ก็จ่ายมาสี่ห้าห้าสิบบ้าง ไม่คุ้มผู้ชมนะครับ ไปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับคงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับ คุณยังชอบเลยไหม
Who?